ถ้าค่อยซื้อรถกลับมา
พาเขาไปดูดิครับ
พี่เอ้ยลงมาล่ม หาอันยอดมัน ยอดมันบ่เยอะไปเลย สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำคือเก่า มื้อนี้นี่ขึ้นป่าอีทุกคนเอ้ย ขึ้นป่ากับบ่าวทอนสาวเอ แล้วก็บ่ไล่ Larnoy ไปส่งครูได้มื้อนี้เอ้ยกาเฮ้ยไม่ส่งครู ไปส่วนอีอันไปส่วนบาวโดทุกคนเอ้ย ไปส่วนบาวโดอยู่บ้านโคก แล้วก็น้อง Larnoy พร้อมผู้หนึง เอาน้องไปนำทุกคนเอ้ย ให้น้องจับกล้องเฮ้อ ตอนนี้กะ บ่าวทอนกับบ่าวไล่ก็มาแล้วทุกคนเอ้ย มาเธอ Larnoy เด้อ เกมคืนกำลังสิไป บ่าวทอนขับรถนะทุกคนเอ้ย ห่านี้บ่ได้เอารถไถบ่าวทอนไปเอารถไถ Larnoy ไป แต่ว่า สาวเอยังไปหน้าทุกคนเอ้ยยังทันได้มา ไปทุกคนไปกันเลย ไปดกบ้านสักห้องสิมันคือดกบ้านบ่ทอนอยู่บ่
เออมีเจ้าที่ครับ ผมว่าจะห้องมีเจ้า
สาวเอกำลังมากันหน้าทุกคนเลย
งานมันนี่มันมีไว้เอายุ่งแฮะ
บ่มีได้อยู่ผู้หาสตุ้ยผู้จังมีนะ
หวานอ่ะ
ทุกคน บาวโดก็มาแล้วทุกคนเอ้ยมาครบแล้ววันนี้ก็เดินทางไปต่อ
ตายกันจักน้อยไม่ได้ขาไปยกกับ
ครับเออบัตรอะไรนะ
มาฮอดนี้แล้วก็ซึ่งอัน เอามาหุงก่อนทุกคนเอ้ย สาวดาเราไปเอามาหุง สาวเอกเอามากระถิน
กินหมูเลือดขาวนี่แหละไม่ได้หมูป่า
อืม เป็นเลือดจางวันนี้แล้วเนาะเต็งนะ <laughs> เมื่อวานนี้กินมาหุ่ง
ใส่ก้านป่าเฮ้ย
ฮอดบ้านสองห้องแล้ว
เสื้อกระแลบตัวไหนนะเฮ้ย
โดห้าโด
โอ้กระแลบตัวอยู่ไฮบ่เฮ้ย เออใส่กระแลบตัวนี้แหละ ปลาทองมันใช่กระแลบตัวซอยจุ๊ตัววายแล้ว
เอาไปเจอนะ
มากระบอกเฮ้ย สาเพชรหาเออเรียบร้อยแล้วกระแลบ
โอ้
แล้วตัวอะไรผมชอบ
โอ้ติ่งนี่ก็เอาเงินยุดยุดยุดเอ้ยเอามาไม่ได้
ผู้หญิงยอดต้องไอ้ถึนนะนั่นลูกผู้นั้นน่ะมาแว้เหรอ
เออ
เอาไม่อะไร
เฮ้ยมันมัน ทำมาดูดิ ยอดมันผี
ทางยะแล้วทุกคนเอ้ย
โอ้โหยอม
เลยเฮ้ย ง่ายบงนี้ด้วย
เนี่ยได้ค่ะ
เออพอนี้นะ
เดี๋ยวลงรถไปนะ รถเกี่ยวละ
เกือบปีนเลย
ได้อยู่ตรงนี้
มันละข้าวมันนี่นะเอิกเอิกเอิกมันถูเลย เง่งแล้วนี่ให้เง่งเลย
เออนี่สี่เท่า
นี่ตีห้าเลย
อ่าค่ะแล้วทุกคนเลยเง่งจุดจะจัง
ได้ไว้นะครับ
พี่เลยลงมาล่องมาสู้กัน
มันบ่แห้ง มันนาคนเนาะซะคนลงแล้วเขาได้
นับไม่
มาอยู่นี่นะเสียวเด้ มันเป็นอันตะลุกลงนี่
ตกนี่ยันกบกุมใจ
เออกบเหล เบิ่งอยู่บอนนี้มีเถงสามชั้นทุกคนเลย เถงหอหอค่อยโสดมันต้นป้าดได้อลังการ
โอ้ เดี๋ยวดังวิววิวเฉยเนาะ
ผู้ส่งมันต้นก็กว้างแห้ง
บอลสัญญาณเขาเล่น
ปอดน้ำเลิกทุกคนเลย
เดี๋ยวไปยัดหน้า
เดี๋ยวจี เดี๋ยวจีไปใต้โค
เอาละบ้านก็โคนะ
โอ้โหสัญญาณ ตัดมาเด้อว่า เปิดโต๊ะกันแล้วนะ
ป้าทางอยู่นี่ยากเลยทุกคนเลย
น่าจะขวาไม่ได้สูงสูงเลย
ไปลุกไปเร็ว
ได้ไหม
แล้ว
โคตรแล้วคนป้าให้แม่รถไถนี่มั้ง คอยเห็นทอรถไถเขามั้ง
ไม่ใจแก้ไหม
เขามาวะเห็นมันเห็นมาเขตส่งห้องอะเนาะ
เออฉันฟินฉันกว้างมามามา ประมาณนะ
เขามีกลุ่มที่รุ่นคืนมั้ย
น่านมันขาตะลุกมีมือนะตัวข้างหน้า
ตัวสามมาดูเกียร์
เออเออ
เจ้าห้าถงมาเลย ค่ะเรียบร้อ
อ๋อนี่ค่ะรถ
ย
ขาแล้ว
เอาเจ้าเจ้าห้าถง
ไปยฮอดแล้วทุกคนเลย
น่าเอาไม้ไปเอสเบสมุงยางเขาเฮ้ย
ไปยฮอดบอนที่พักที่เสาเอลงไปย่าง
เอาไม้เนี่ยไปเอสมุงยางเขานะ
โอ้ข้างหลัง
มุงมันนอก
ก็เต้น้ำตกคักอะไร มาเมื่อนั้นบ่ได้ ลงมาเวเบิ่งทุกคนในมื้อนั้นนะไกลไปเลย
อ่ะถึงจ้าไปดูกัน
อืมเป็นน้ำมันออกมาทางนี้เนาะ มากับน้องค่ะทุกคนเอ้ยเอาน้องมานำจับกล้องเฮ้อสบายดีดู
สบายดีทุกคน
เบาลิงทุกคนเอ้ยเอาเบาลิงมานำมันนี้นะ
เข้าไปเชื่อมเกี่ยวได้ไง
เสือเบ็ดโลลงไปหันบ่
น่าจะเอาไปสเปซอย่างเงี้ย
คือเด้อ
ได้ได้ไปสเปซนะนะ
อยู่ป่าพุ
ภาพตามมาเด้อ ตามมาเลย
เป็นขึ้นป่าด้วย
มามื้อนี้หกคนทุกคนเลยหกคนคือมื้อนั้นแหละหกเจ็ดเจ็ดทางเบาลิงทุกคนเลยน้องละน้อยเฮาไปหาเลาะเบิ่งบ่อนอยู่บ่อนเซากันทุกคนไว้ที่พักบ่อนเลย หาเลาะเบิ่งยังบ่มีบ่อนอยู่ ยานโทรศัพท์ตกน้ำมาฮอดเลย ป่าอยู่แค่นั้นดงบ้านสองห้องน่ะหลายอยู่ทุกคนเลยดงบ้านบ่ทอนหันบ่หลายไปเลยแต่มีบางบ่อน หาอันยอดมัน ยอดมันบ่เยอะไปเลย ยอด ก่อนแคน แถวนี้
มีดก็น่าพอได้ไปซื้อมีด
อืมเฮ็ดมันแล้วตัดมันเป็นตัดยากจังวะมั้ง เหลือบ่ทอน
ต้มวันที่ต้นไม้ได้ยาวจะไปหาต้นไม้ได้
บ่ทันได้ซ้ำ
แม่นซ้
ยังไม่ได้จะมาจากเดิม
<laughs> อ่ะพักเลยเฮ้ย
ำนะหาทางนี้จะไม่ได้หาที่นี่ได้อยู่นะ
เออ
จะมาไม่ได้ก็คือเก้าส่วนตามมาหุ้งต้มน้ำไม้
เทลงไม้โคน
ไปทางเลิกก็คือเก้า
ไปข้างเลยกับประจำกับมะฮุ่ง
น้าน้ำไม้ตรงนี้
มันสั้นตัวนี้
น้าตัวนี้
ทุกคนเลย หาจนได้น้อยเดียวนี่เคยถึงโด่งมาพ่อ พอขันกุ้ม ไหมกัน หมดละ หน่อไม้หลายหลายอะดีทุกคนเลย นะ นี่ตัวงามๆแต่ว่ามดอันนั้นปุโอะมัน มดโอะมัน
ไปโคตรหลายเลย แหม่คือไปทางเลิกนะ เราของนี่เห็นแหม่มาแล้ว เนาะไม้นะคน ไม้เต็มมือคือกัน ตักไม่ไปให้คน
อืมทุกคนหน่อไม้อะกะหน่อไม้โฮมกัน บ่ไล่บ่ลิงทุกคนเลยละน้อยหน่อไม้กันสามคน ถ้าสะแอวกะตามากกะจักสะแออยู่ซิเด้อบ่เห็นเลย ใบโลไม้ทุกคนเลยใบโลไม้ ต้มบ่าย
มันต้มทำไมดิ
<laughs>
ทำมองเลยบอก
เฮ้ย
บ่บอกว่า บ่ว่าสะเอ
หมอหมอสะเอนั่น กินหมู
แม่นบ่ต้มหลายนะ
หมกหม้อป่า
นะเออแค่นี้บ่
ต้มพอได้กินนะ
แล้วกระจุกต้มต้มปลาไปนี่
แกงนะ
ใบหน่อไม้กลาง
ฮะ
หิมน้ำห้วยไหล
หมู เออ
เอาไปซื้อรถเอามา
พาเขาไปโดดดิครับ
เนี่ยพี่ชายเลย
อืม
เรื่อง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 
ไม่พอได้กินอยู่แล้วมัน เครื่องเดินงามไปเลยโลกซอยได้ได้ เอาไว้มีต้มมีมดนะ อ่าตอนนี้ มันจะจืดไอ้ตัวนั้นจืดมันก้อนเลย
ส่วนมากก็จะสบายไปด้วย
อืม แต่ตำพุ่งกันเลย ถ้าไม่กินกับมันนะเนาะตำพุ่งมันนะเนาะ ตอนคืนวัน
สาวเอพูดมาหุ่งทุกคนเลย จักมาหุ่งเหรอว่าพิษ
หมูเลือดขาว
<laughs> รู้สึกว่าอันจับกล้องกี่ทีเส้นมือนะ
พี่เข้าอ่ะ
อืมอยากเข้า
จังโมงแล้วนี่
<laughs> ประมาณ บ่ายโมงแหละ
จะยุ่งมาทอด
<laughs> ต้มละไม้
คือคาราวาน
อ้าว
ซอยจูบะทอนใช่ไหม
อ้าวนะคลิปมันเลยนะ คลิปอ่าหื่นกับป่าหมอเพชรนี่ คลิปที่หนึ่งและคลิปที่สอง
ซอยจูยังยังเออเนี่ย นานบ่
นี่ก็นั่งนี่เพิ่ง
หายแห้งเนาะ เออขันซอยจูยังบ่ได้เลยแล้วนะ
หาเอง
จะแก้นะ
ได้ลบทิมเลยเนาะ
บ่แล้วได้เป็นไหมจะตัดตัดไหม มันลกแล้วเสียดายนะ
ไม่ละตัดไปหาซิเดอร์เอิญหาเราเพนเลย
ว้า
ปาได้มีดบ่เฮ้ย มาถ้าเป็น
เก่งว่าบ่ได้เอามีดน้อยมาเสียดาย
เดี๋ยวเฮาพี่แล้วมีดนะปี มีดนะมาพี่แล้วมันจะมันสบาย
เสียดายลืมมีดน้อย
เออไปหาที่เลย น่าเฮ้ยไม่ได้ก็ได้เฮ้ยไม่ได้จับ
เดี๋ยวมีดนะ
ไปกินแมลง
เพราะไม้ชีขยะอยู่ในนี้นะ
เอาเลยนะเออ ใส่คือบ่เห็น
เดี๋ยวมีดนะมาพี่จับมาดูปีข้างหลังนะ
มันดำข้าวเดียวกับมันนั้นมดมดโอกมัน
หลุดเล็กเลยบ่
จอกๆนะ
เฮ้ย อืมล้าง
ดูทิ้งดูขาง
ล้างมาหุ้งล้างล้างละ
ล้างแล้ว
ล้างพักที่นี่ค่ะ
ล้างละไปนี่ อันนี้จะต้มไว้เลย
โลโลในของเดี๋ยวที่มันได้
ลวกอ่ะ
แซ่บนะ
สิเกิดเป็นโน
อืม
ติดจ่ายพักเป้แล้วยังไม่ได้กินเลย
แซ่บกว่าผักกูดอีกปีเออ
ครั้งแรก เออ
ควันไฟกุมโกทุกคนเลย
ไง โอ้โดนมั้ย เฮ้ย
เมนู มาดุกมาป้ากันตำมะฮุ่งต้มลูกไม้คือเก้าทุกคนเอ้ย
มามื้อทำอีทเลย
<laughs>
มื้อแรกสงสัยได้กิน เนื้อหมูทุกคนเลย แน่นอนเลย
หมูป่าบ่
น่าจะจะแมนอยู่มาโดคนหวาได้
ว่าแน่นอนทุกคน
มาโดคนหวาเจอป่ะมาโด เป็นออกมาก็เป็นนะพี่
ซื้อให้ได้มีดนะน้อย
หมอเขาบ่มีคือกัน
ยังเขามือ
ผักอันนี้เป็นแต่แซ่บเนาะ
มีป่ะ
อืม
พอดีแล้วขนาดนี้
อ๋อ อันนี้พริกหนัง
ดีคัก
หนังคือจะทำให้
มันหลายคนนะทุกคนนี่
โอ้โหนี่
ว้าอันนี้ก็เต็มแล้ว
ผมก็ตับตำมะฮุ่งนะกับข้าวได้นะ
อืม
ฮะ
อยู่กับข้าวได้นะกินได้กับตับตำมะฮุ่ง
ตำตำฮุงเซอโอได้ทุกคนเอ้ย
เออ หนังควายยังดี <laughs> หนังควาย
สดาเพิ่นกระทุบหนังอยู่จ้ะผู้
ไม่นางบูโดนะมันนะ
พร้อมไหม ไล่เลย หาว่าตอนนี้นะ
เยอะ นี่วอทอนทอลงนี้แล้วทุกคนเลย โคกน้อย เซฟบ้านนี่นะ
ครับจะเป็นเชฟโซเชียลแล้วนี่ อือหือ
เจ้าเพิ่มบ่
จำก็ได้
โคก
หานปลาเขาสมีแล้วอ่ะ อันนี้เจียจางนะเพราะว่า
พอกว่าหน่อย ตำ
แซ่บบ่บ่ทอน
แซ่บ ยอด
มา
เอา
แซ่บเหมือนเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย
เฮ้ยแม่มาเฮ้ยไปเลย
จะแซ่บ
เสิร์ฟข้าวมาแล้วสิไหนคนนี้นะ อ่ะเอาบ่ไหนกะ
แซ่บแท้
ขอโทษมากนาย
มาทุกคนกินข้าวทิ้งอยู่ป่าน้ำกันคือเก้ามื้อนี้กะ
ทำใหญ่ๆเยอะเขาให้
แม่หน่อไม้เลยหยิบไปเลยป้าไป
ลิงนี่ยืนถึงมันทำไม
หนุ่มแล้วหนุ่มป้าแล้ว
ลายไปเสือมาเล่นเลย
อย่ามาเท่านู้นนะ
โง่ปะ โห
อยากกูน้อยซื้อมามันมั้ง
เห็นปะ
อืม
นี่ใบจะยากไปซะ
เอา มีตายได้แล้ว
โอ้โห
โลกาได้ กระต้านั่นยังแต่กระต้าแล้วมึงเราเปลี่ยนมาใส่กระต้า
บ่มีตัวอย่างได้คุณ
มันจะเป็นกระตั้ง
เห็นไหม
ฮะ
คนละแน่ เห็นไหม
คือฮะ
เนี่ย
ฮะ
เออมือทางคือยังหรือเปล่า
ไปเบิ่งน้ำบ่าวไหลคนไปทุกคน
นี่ก็ใส่คือกัน
เออน่ะตัวนี้โบไซทุกคนเออไปเบิ่งตัวอยู่ทาง
ตัวเทิงตัวใหญ่ตัวนี้บางใหญ่ตัวนี้
เออ เออ
มากินได้นะ
โคตรน้ำกินทุกคนเอ้ยน้ำห้วยนั่นกินบ่ได้มันขุ่นฝนตกอู้ใส่งามเลยทุกคนเอ้ยน่ะ อืมกินก็ได้นี่นะ
ใส่งานปานนั้นมั้ง
เออใส่คักเห็ดน้ำสร้างน้อยอยู่ป่า พอไล่เพิ่น
ข้าวจะเทิดละเว้าเลยนะ
ผ้ามากระบกทุกคนเอ้ยเอาไปเสื้อกลับ
เรื่องเขาสองคนมั้ง
อันเดียวพี่โหย
ความรักเหรอ
ไอเดี๋ยวนี้เอา
โหยพี่นะ
ผ้ามัน
เพื่อ
เอาเฮ้ยคือบ่ตั้งให้เราเฮ้ย
เพื่อไปน้ำเฮาเลยจ้ะ
ตั้ง หลังรู้ไหมนะ
บ่ มีมือมีมือได้หายตัวเสีย
บ่ไล่ไอ้บ่ไล่ไม่ใช่
ตกใจดิ
บ่ได้บ่
กราฟแล้ว
มือได้ไปมีมือได้หายตัวเสีย
ฮะ
บ่มือได้หายใช่ปะ
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เฮาสิ ไปหากินทุกคนเลยแยกย้ายกันไปหากิน
โหยเยอะเยอะเอา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ทุกคน ขอบใจโมทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ บาย